ผมเชื่อว่าหลายๆคนวันนี้นะครับเราจ่ายภาษีโดยที่ไม่ได้คิดเลย ทุกเดือนนี่เขาหักออกอยู่แล้ว ถามว่าเราไปสืบไหม เราไปถามไหม เราอาจจะบ่นว่าเฮ้ยอย่าขอภาษีน้อยกว่านี้สิ เฮ้ยทำไมถนนไม่เคยโอเคเลย แต่เราไม่เคยไปสืบข้างในเลยว่าเรื่องข้างในอ่ะทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาลอ่ะเขาใช้ไปกับที่ไหน เพราะจริงๆภาษีมันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย มันคือการลงทุนของ common good เพราะว่าประเทศชาติเนี้ยเราใช้ร่วมกัน ก็แปลว่าเราควรรู้มากกว่านี้หรือเปล่าว่าเฮ้ยเงินจริงๆทุกบาททุกสตางค์ของเราอ่ะมันไปตรงไหน
Fastwork Podcast.
สวัสดีครับ CK นะครับ ขอบคุณที่สละเวลามาฟัง 5 Minutes in Trend Topic วันนี้นะครับ เป็นคำที่น่ากลัวมากนะครับ คำนี้คือนิวเคลียร์ หลายคนนะครับ ตอนคิดถึงนะครับ นิวเคลียร์อาจจะเป็น nuclear energy นะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงนิวเคลียร์ที่เป็นอาวุธ ต้องบอกว่าทำลายล้างโลกได้เลย ในปี 1945 นะครับ End of World War II US bomb Hiroshima Nagasaki นะครับ เป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นอะไรคือ nuclear weapon และผลกระทบของ nuclear weapon คืออะไร การที่ US ใช้ nuclear weapon กับญี่ปุ่น มันสร้างไอเดียให้กับหลาย ๆ ประเทศ เช่น Soviet Union เช่นฝรั่งเศส UK ว่าอะไรคือ nuclear weapon มันก็เลยทำให้ตอนนี้สงครามโลกครั้งที่ 3 ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ในยุคปัจจุบันถ้านิวเคลียร์ถูกใช้นะครับ โลกนี่คือจบแน่ ๆ ครับ <laughs> ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่อยากได้เห็น หลังจาก 1945 นะครับ 1949 Soviet Union successfully developed nuclear weapon ของเขาเอง เพราะว่าตอนนั้นสตาลินซึ่งเป็นผู้นำของ Soviet Union ตอนนั้นนะครับ เขาเชื่อว่าถ้าทุกฝ่ายมี nuclear weapon มันถึงสามารถปกป้องว่ามันจะไม่มี nuclear war เกิดขึ้น เพราะทุกคนมีหมด เหมือนกับทุกคนมีปืนในห้องนี้ อันตรายน้อยกว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งมีปืนเท่านั้น อันนี้คือคอนเซปต์นะครับหลังจาก 1949 ขึ้นมาครับหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มมี nuclear weapon เงินจำนวนมหาศาลมากๆหลายหลาย billion เป็น trillion ครับ ไปสู่ development ของ nuclear weapon และใครเป็นคนจ่ายครับ เราประชาชน ภาษีครับ ภาษีเป็นช่องทางในการเงินที่รัฐบาลเอาไปจ่าย เอาไป develop nuclear weapon 10 ปีที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาใช้ประมาณ 98 billion ต่อปีกับ nuclear development และตัวเลขเนี้ยเพิ่มขึ้นทุกปี ถามว่าใครเป็นคนจ่ายครับ เราประชากรเป็นคนจ่าย เราตัดสินใจได้ไหมว่าเราเป็นคนจ่ายอันนี้เราตัดสินใจไม่ได้เพราะรัฐบาลเป็นคนตัดสินใจเอง พูดได้ว่าเราเหมือนจ่ายเงินไปเพื่อที่จะ develop cancer เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของเรา และสุดท้ายสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำลายเราคำถามคือเราจ่ายไปเพื่ออะไร เราเคยใช้ nuclear weapon ไหมหลังจาก 1945 ไม่เคย หลายๆรัฐบาลเขา develop nuclear เพื่ออะไร ทั้งที่มีก็มีก็พอแล้วทำไมต้อง develop เพิ่มด้วย เพื่อ fear ครับ จริงๆเป็นคอนเซปต์ที่ล้าหลังมากๆนะครับ มันเป็นคอนเซปต์ที่ใช้กัน ก่อนที่เราจะมี civilization ตอนที่เรามีสงครามแบบบนพื้นดินนะครับ คือใครมีปืนเยอะกว่าคนนั้นชนะ หลังจากโลกอินเทอร์เน็ตครับ หลาย ๆ ประเทศ import export มากขึ้นกับกันและกัน หลาย ๆ ประเทศอะเชื่อมต่อมหาศาลมาก US ยืมเงินจากประเทศจีน แล้วตอนจีนต้องเอาเงินคืน เงินก็ US ก็ยืมเงินจากคนรัสเซีย เพื่อที่จะจากประเทศจีน อันนี้แค่เงินอย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่พูดถึงเรื่องน้ำมัน ผมยังไม่พูดถึงเรื่อง factory good ถ้า Apple ไม่มีจีนนี่เราไม่มี Apple วันนี้ เรื่องของธุรกิจ เรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของการเงิน เรื่องของการกู้เงิน คือโลกของเรา interconnect มากที่สุดที่เราเคยเป็นมาในประวัติศาสตร์ สิ่งที่น่ากลัวคือว่าหลังจาก 1931 แล้วอะเราออกจาก gold standard แล้ว ก็แปลว่าหลายๆประเทศอะสามารถปริ้นเงินของตัวเองได้ ก็แปลว่าความเชื่อของตัวเงินตัวเนี้ยจริง ๆ มัน back ด้วย fear มัน back ด้วยความกลัว ความกลัวนี้มาจากไหน จริงความกลัวนี้ก็มาจาก nuclear weapon ถ้าวันหนึ่ง US ไม่ได้ develop nuclear weapon ละรัสเซียมี nuclear weapon มากกว่า over time รัสเซียรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งมากกว่า ก็แปลว่าวันหนึ่งถ้าจีนบอกว่าเฮ้ยคืนเงินนายได้ละ US US บอกว่าโอเคแป๊บหนึ่งนะรัสเซียขอยืมเงินหน่อยสิรัสเซียบอกว่าไม่ยืมอะถ้าตอนนั้นเกิดขึ้นมันจะเป็น collapse เลยของฟองน้ำที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทของ US มันก็เลยกลายเป็นความจำเป็นนะครับที่เราต้อง develop นิวเคลียร์เรื่อยๆ สร้างนิวเคลียร์เรื่อยๆ เพื่อสร้างความกลัวให้กับประเทศอื่น เพื่อทำให้เขาอะเชื่อในสกุลเงินที่ประเทศนั้นกำลังที่จะสร้าง ถ้าเขาไม่กลัวเราปั๊บแปลว่าเงินสดเราก็มีมูลค่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนวันนี้นะครับเราจ่ายภาษีโดยที่ไม่ได้คิดเลย ทุกเดือนนี่เขาหักออกอยู่แล้ว ถามว่าเราไปสืบไหม เราไปถามไหม เราอาจจะบ่นว่าเฮ้ยอย่าขอภาษีน้อยกว่านี้สิ เฮ้ยทำไมถนนไม่เคยโอเคเลย แต่เราไม่เคยไปสืบข้างในเลยว่าเรื่องข้างในอ่ะแต่ละภาษีแต่ละเงินเงินทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาลอ่ะเขาใช้ไปกับที่ไหน อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้ารัฐบาลไม่บอกเรา รัฐบาลไม่บอกเรา ผมเชื่อว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ประชาชนควรสืบและควรหามากขึ้น เพราะจริงๆภาษีมันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย มันคือการลงทุนของ common good เพราะว่าประเทศชาติเนี้ยเราใช้ร่วมกัน ก็แปลว่าเราควรรู้มากกว่านี้หรือเปล่าว่าเฮ้ยเงินจริงๆ ทุกบาททุกสตางค์ของเราอ่ะมันไปตรงไหน มันไปที่ไหน จริงๆ อยากให้เราศึกษามากกว่านี้ครับ และอยากให้เรา demand transparency กับรัฐบาลของเรามากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ทุกประเทศเลย เพราะสุดท้ายที่มันเกิดขึ้นคือ nuclear war Nuclear tension ปัจจุบันนะครับระหว่าง US กับรัสเซีย มันควรเป็นบทเรียนของเรามากๆนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ เราจ่ายเงินมหาศาลเพื่อ nuclear development อ่ะมันถูกหรือไม่ถูกหวังว่าทุกคนหลังจากฟัง 5 Minutes in Trend ของ episode นี้ครับอยากให้ทุกคนไปตั้งคำถามมากขึ้นนะครับว่าภาษีที่เราจ่ายไปทุกเดือน เงินมันไปไหนหมด มันเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนหรือเปล่า ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ